เว้ยเออโอ้ยสวย
มันคือแผ่นมาร์กตูดใช่ปะล่ะ
เออ เอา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 
ทำแบบนู้นนะอะชะเอามา
เอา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 มามาเอาเปิดเลยเฮียเอาพูดดิเปิดคลิปได้เลย
โอเค
เปิดเลยครับ
เอาหนึ่งสองสามดิอ่ะหนึ่งสองสาม
ปลาฉลามขึ้นบก
สี่ห้าหกที่เกือบจะไปทุยเฮ้ยเอาดีๆดิ
เจ็ดแปดเก้าชักว่าวดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรานะครับช่อง
ช่อง เอ็นดูนะครับ
Endure นะครับ วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรครับพี่
ทำอะไรครับพี่
ทำไรเหรอ
เออ
วันนี้นะครับ เราจะมาทำเหล้าบวยครับ
เราจะมาดองเหล้าบ๊วยกัน
ใช่
เห็นกันในเน็ตลืมล่ำทั้งโดนจับบ้างและไม่โดนจับบ้าง
ไม่โดน ก็
แต่เราทำเพื่อบริโภค
ใช่เราเลยไม่โดน
ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็ตังกูภาษีกู
ใช่
มึงจะมาจับกูเรื่องอะไร ยกเว้นกูขนย้าย แต่กูทำอยู่ในบ้าน
ใช่ก็คือถ้าไม่ได้ค้าขายก็คือไม่ผิดกฎหมายแต่กฎมันก็มีไว้แหกอยู่ดีอะ
ใช่ เนี่ย
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยแหละ
พาเข้าคุกตลอด ฮะ
แต่วันนี้พี่ผมผ่านมาพี่ผมเห็นคนเขาทำบุญ
เออ
ผมจำสิ่งข้อหนึ่งได้เขาแบบมีคนสวดอ่ะ
เข้าเรื่องหน่อยอะ
เขาเรื่องไงนะ ผมท่องบทสวดเลยนะ
อืม
ตุลามาเป็นระยะปะทะโซดากับแก้มก็ต้องมา วันนี้แหละครับ ของจริง
เอ้ยน้องใหม่นี่เพิ่งหัดเล่นมุกก็ดีขึ้น ดีขึ้น
แพรวพราวครับ
แพรวๆหน่อยแต่ว่าหอยให้เจ้าพ่อหน่อยดีกว่า จบเลย
เฮ้ยให้ผมเลยเหรอ
ให้ผมเลย
ออฟดูนะ
ดู
อัน
ดูดู
อยู่
นี้คือของแท้
ดูอยู่ดูของแท้
สุราเนี่ยเขาว่าคือยาพิษ เติมน้ำแข็งกับโซดาสักนิด
อืม
เพื่อลดพิษสุรา
เราจะมาเข้าวิธีการทำเลยดีกว่า ผมไปซื้อโหลมาที่อีเกีย ราคาแค่หกสิบบาทเท่านั้น แล้วก็วิธีการทำก็คือ เอาน้ำร้อนเข้าไปลวก ลวกลวกโหล
อ่าฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อหน่อย
อ่า แล้วก็รอให้มันแห้ง แล้วก็เอาเหล้าเนี่ยแหละ ชุบทิชชู่แล้วก็เช็ดรอให้มันแห้งก็คือฆ่าเชื้อให้มันไม่ให้มันสะอาดที่สุด
อ่า
ส่วนบ๊วยอ่ะก็คือล้างล้างให้สะอาด แล้วก็แกะขั้วออก ก็คือเอาเล็บก็ได้ หรือว่าจะเอาส้อมหรือไม้จิ้มฟันอะไรก็ได้แกะขั้วออกเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อรา แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเราก็จะเอาส้อมเจาะนี่ เราจะเอาส้อมเจาะอ่ะ
เจาะให้มันเป็นรู
อือหือไม่
ใช่เพื่อที่
นี่ไง เป็นหลุมตุ่มๆเลยไงอ๋ออืม
ก็คือเราเอาส้อมเจาะเพื่อที่จะให้เหล้าอ่ะ
แทรกซึมเข้าไป
อ่า ซึมเข้าไปเพื่อให้ให้มีรสชาติของ
บวยด้วยอ่ามันอาจจะมีอยู่แล้วล่ะ
บ๊วย ใช่ครับ
แต่มันคงนานมากถ้าเราไม่เจาะ ขั้นตอนแรกก็คือ มา แยกกันทำเลยครับ เอาเฮียเนี่ย เอาบวยเนี่ยใส่เข้าไปก่อน
ใส่เข้าไปครับ
ใส่เข้าไป
ใส่ไป
ใส่ไป
ใส่เข้าไป แดกเข้าไปก็ขี้แตกอยู่ดีแหละพี่
เออ แดกไปที่แตกอยู่ดี น้ำตาลเยอะไปไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอาช่างมันเถอะเอาแค่ไหนแค่นั้นแหละ เอาเอาให้หมดเลยอะ
เออ
เอาให้หมดเลยเหี้ย
อ่ะแบะไป
อ๋อมันแบะไปแล้วเหรออันนั้นอะ
เออนี่มีแบะไป
ถ้าถ้าลูกไหนมันรู้สึกว่ามันนุ่มน่ากลัวเนี่ย
ของมึงอะน้อย
ก็คือทิ้งไปได้เลย แค่นั้นเอง
เราทิ้งลงพื้นได้เพราะว่าอะไร
เพราะทุกอย่างเป็นธรรมชาติ
ใช่
ใช่
น้ำตาลลงเลยเด็กๆ ใช้มือเลย
ไม่ได
เอากี่ก้อนดีพี่
้
พูดมาก่อนเอากี่ก้อนดี
น้ำตาลเป็นเป็นจำนวนนับไม่ได้ มึงเคยเรียนไหมเนี่ย
เขาบอกก่อนว่านี่มันเป็นก้อนเนี่ย กี่ก้อน
เออ
เอาหยิบไงก็ได้ให้มันได้สักครึ่งโลอ่ะ
โอเค
ครบแล้ว
อ่าไม่ได้อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
ทำลายคลิปอีกแล้วไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว มดแดก อย่าเอาที่พื้นลูก
ไม่ไม่ไม่
มันเป็นสไตล์ endure มันเป็นรักกัน
คือเหล้ามันฆ่าเชื้อนี้ อันนี้ให้ให้ให้อภัยให้อภัย
มึงเทเหอะกูสงสาร พอเสร็จเรียบร้อย
กินเลยครับ
อันนี้ไอสัตว์
อ๋อโทษที
เพราะว่าคลิปนี้มันคนเละเทะเลย
นะเราก็จะอันนี้อันนี้ก็ไม่น่าเท่ากันเหมือนกันการเท เอาจำไว้แล้วกันนะ อยู่คอขวด
ไม่เราดูในในโหลเลยของเรา
อ๋อขวด
ทำไมแบบหัวเราะกันไปทำอะไรกันมาวะนะ
อืม
เดี๋ยวพี่พี่มาร์คใจเย็นอย่าเพิ่งกิน คือน้ำลายอยู่เลยใจเย็นก่อนดิ
เออ
ไอ้เชี่ย
นี่เขาหมักเหล้า
เผาๆบ้างนะ
แหกปากมันนึกว่าจะมีเรื่อง
เผาๆบ้างนะมึงอ่ะ
มึงอะไร
ไม่เท่ากัน
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะ
เอาน้ำตาลออกเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
ไม่ติดเชี่ย
เดี๋ยว
อันนี้ อันนี้หวานสัตว์เลยนะ ถ้าเหล้าน้อยอ่ะ
ไม่ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสให้เอาเหล้าเข้ามา
อ่า
เติมเอา
ได้ เอาเป็นว่า เดี๋ยวรอน้องๆเขาไปซื้อเหล้ามาเพิ่ม
Two thousand years later.
อันนี้เราก็ไปซื้อเหล้ามาเพิ่ม
ใช่
เขาขายด้วย ครึ่งขวด
ไม่ไม่ซื้อซื้อมาเต็มขวดแต่ว่าระหว่างทางมากูยกดกเอง
อ๋อยกตัวเอง โอเคโอเค
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยแหละ
ก็เป็นได้อย่างเงี้ยแหละ โอ้นี่เราซื้อมาใหม่เลยนะ อีกขวดหนึ่ง มาเราก็จะใส่ให้เต็มจริง ๆเลย
หืมกลิ่นแรงเลยนะเนี่ย
อันนี้กินกำลังดี
เกยยางด้วยเด้อ
เหลือทำไงอะพี่
เชี่ยจะอ้วกว่ะ
อืม
แหมจะอ้วกไอ้สัส
ยกมาแล้วครึ่งขวดกว่าจะอ้วก
ระหว่างสาวๆ หรือหนุ่มๆที่เดินผ่านแล้วเราเจอคนนี้ระวังล้วงนะ ระวังนะ
โอ้ยเหี้ยอะไร
ไม่ใช่ล้วงนมล้วงจิ๋มนะล้วงเป่าตังไม่หาอย่า
ไอ้เชี่ยปวดขี้อ่ะเพื่อน
แป๊บนึงจะจบแล้วไอ้นี่ใส่ยังไงวะ
ไม่จะจบแล้ว
เหมือนแบบซื้อสี่เก้ามาใส่ห้าหกใช่ไหมล่ะ
คืออะไรล่ะครับ
อะไร
ขยายความหน่อยครับ
หวยหวย หวยหวย
อ๋อ
ตอนนี้เราก็เขาเรียกอะไรปิดผนึก ผนึก ไอ้เฮียแม่งปิ่มปะวะ
ปิ่มเหรอพี่ ไม่ได้ในเวลารับเป็นโตแล้วครับ
อืม ปิ่มปิ่มอะไรลอยในนั้นสีฟ้าๆวะ ช่างมัน
บลูเบอร์รี่
เป็นการดองพลาสติกหนึ่งปีเต็ม หรือว่าเราจะดองหกเดือน
หกเดือนก็พอ
ไม่ฝามันไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
โอเค ไอ้มาร์กนี่มันไม่เอาแหว่งมาเงี้ย มันอย่างเงี้ยไอ้มาร์กอะ
ไม่เป็นไรหรอก
วิเฮีย อ๋อโอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย การดองเหล้าของเรา เราจะมาเจอคลิปนี้เป็น EP ที่สอง
ใช่
ภายในอีก
สองวัน
เรียบร้อย เราไปเจออีกทีหนึ่ง
สองวัน
ไอสัตว์เอาจริงเหรอ
ไม่ใช่ เราจะพบกับ Endure เป็นเหมือนแบบซีซั่นสองแล้วกัน
เป็นซีซั่นเลยมึงจะเปลี่ยน
ซีซั่นสองแล้วกัน
EP แล้วกันไอ้เหี้ย
เฮียนี่มึงกับตันเมตาปะเนี่ย
ไปเลยเอาเคเบียสเหรอ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตีด้วยต้นมะละกล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เมาอะไรกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ชอบโมสัวไอ้สัตว์ชอบตีสัว
ถ้าชอบคลิปนี้
ไม่ใช่โถเอ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ ยังไม่ได้ชิมเลยเลย
โอ้โหเพื่อนชิบมึงจะให้มึงจะให้กูนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
ชิมเกลือไงพีเนี้ย
เกลือ
น้ำตาลน้ำตาล
เฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยวมาปิดคลิปจริงๆนะมามามา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
ฝากนะครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นอีกแล้วกูไม่ได้เล่นอีกแล้วกูบอกไม่อยากมึงเป็นกูจะเล่นไอ้สัสจะเป็นอย่างเดียวเลยไอ้
เร็ว ปิดก่อน
เอาเล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เหี้ย ขี้แตกแล้ว
อย่าลืมนะครับ
อย่ากูบอกอย่ามึงเป็น
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ ย
อ่าเร็ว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 เล่นเล่นก่อนนะเร็วเร็วเนี่ย
เอางี้
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ
เฮ้ย อันนี้ ตอนเด็กๆอ่ะ มันมีคำถามอยู่ในหัวกูเว้ย
อืม
มึงอาจจะอยู่ในหัวพวกมึงด้วย
อืม
ว่าทำไมอ่ะเขาถึงชอบกินเหล้ากัน พวกคนโตๆพวกผู้ใหญ่อ่ะ
เออทำไมวะ ตอนเด็กทำไมเราถึงไม่ได้กิน
ใช่อ๋อทำไมถึงไม่ได้กิน ไม่ใช่แบบอ่ะสงสัยว่าล่ะ ตอนเราเด็กเราก็แบบเออเหล้ามันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมแล้วมึงขับเหี้ยอะไรก่อน
เร็วเล่นก่อนเร็วนี่รอฟังแล้วเนี่ย
แล้วพอกูโตมา แล้วพอกูได้ลองกินปุ๊บกูเลยรู้เว้ยว่าทำไมคนโตถึงกินกัน
ว่า อืม
เพราะว่ารสชาติของเหล้าอ่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ โทษทีไม่เอา
อย่าเพิ่งเบรก
โอเคโอเคไม่เป็นไรโอเค
อย่าเพิ่งเบรกอ่า
มันไม่ฮาแล้วว่ะ
ไม่ใจโอเคโอเคโอเค
อ่านี่นึงนี่นึงยังยังไม่เกินเลย
ก็พอโตมากูกินแล้วกูก็เลยรู้ไง
ว่าทำไม
ว่าทำไมผู้ใหญ่เขาถึงกินกัน เพราะว่ารสชาติของเหล้าอ่ะ มันไม่เคยเปลี่ยนไปเหมือนใจคน อีกแล้วเหรอ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืม
กดไลค์ด้วย
กดแชร์ด้วยครับ
แล้วกด subscribe ด้วยหกเดือนไปเจอกันแค่นี้แหละ
ใครจะกดก็กดแต่กูไม่กดเนี่ย
เออ
ชิดกินมันยังเคี้ย
แล้วเฮียเลอะตัวกูดู
โทษที
เพื่อความเนียนของคลิปไงเพื่อน
ความจริงเราใส่น้ำเปล่าก็ได้นะเว้ย
น้ำเปล่าเหี้ยอะไรเสียดายเหล้า
ที่เราใส่ก็เป็นน้ำเปล่าไม่ใช่เหรอเพื่อนเป็นการแบบคลิปที่แบบประหยัดไง
เจ๊กินอย่างแรงนะเนี่ย
อ่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนใหม่เลย
ไม่ใช่มันก็ฝานิดไปเนี่ยเอ้าเฮ้ยจบ
เนี่ยเหมือนใหม่เลย คนดูไม่รู้หรอก มาพร้อม มานั่ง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 。